เอามาครับตอนนี้เสื้อเราพร้อมจับฉลากแล้วนะครับมาที่พี่อ้อมเลยครับผม อ่ะ ขอให้คนที่ตกรอบใครอยากได้เสื้อมาจับฉลากดวงถึงเอาไปเลยหนึ่งตัวนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป background เนี่ย
อ่า เสื้อ G-Folk เป็นคอปกนะครับเป็นคอปกสีแดง ฮะ
คอโปโล
ทุกทุกคนที่ตกรอบมาเลยครับ
ตกรอบ
ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมที่ลงแข่งแล้วตกรอบเชิญมาเลยครับ
ย่าย่า
อ่า
ย่า
เชิญเลยครับ
จับสลาก
มาทีละห้าคนเจ้า
ขอเข้าแถวครับแถวละห้าคนเลยครับใครอยากวัดดวงกับใครเข้ากันไปเลย แถวละห้าคนครับ
ทีนี้ฮะคนนั้นก็ศูนย์ศูนย์เป่าเป่าอ่ะ
อ่า แถวละห้าคน นี่ครับเสื้อ นี่ครับผม
อ้าว พี่โคตรออกตังสองร้อยจะว่าไม่ได้เสื้อ โคตรออกตังสองร้อยจะได้ไม่ได้เสื้อ
เดี๋ยวเอาให้ครับอันนั้นไม่มีปัญหาครับอ่า
ไม่ได้ลงด้วย
เขาหลอกด้วยป่ะ แต่ว่าเดี๋ยว
ครับ
อ๋อจับสลากไม่ได้ลงด้วย
อ่าครับมาเลยครับเข้าแถวครับแถวละห้าคนครับ
เจ้าตกรอบเข้า
มาหมดครับมาหมด คนที่ตกรอบ อ่าอย่าย้ำอย่าให้ย้ำเยอะคนที่ตกรอบอ่ะอย่าให้ย้ำเยอะ <laughs> มันเจ็บใจ <laughs> อย่าให้เรียกบ่อยคนที่ตกรอบมันเจ็บใจแล้วครับ อ่า ออกโต้แกะเสื้อให้โชว์ให้ครูดูหน่อยโชว์ให้สมาชิกดูหน่อย
ให้โดนดีก็ได้ดื้อ
ได้ เอาเดี๋ยวก็พอได้สองพันแต่แจกของเฮีย
อ่านี่ครับ อ่านี่โชว์ให้ดูสมาชิกดูหน่อยครับเป็นคอปกนะครับ
เสื้อคอโปโล
อ่า โอเคอ่ะมายืนข้างๆครูหน่อยมายืนข้างๆครูหน่อยอยู่ข้างล่างนะไม่ต้องสูงเออ
<laughs> ไม่ต้องสูงพยายามตามหน่อย
ต่อไปนะครับเสื้อ G-Folk จะมีการวัดระดับเลเวลของสมาชิกนั่นก็คือนะครับถ้าเป็นเสื้อสีล้วนไม่มีแถบ ไม่มีแถบสีด้านไหลนะครับนั่นคือ เบบีหัดใหม่นะฮะ หลังจากนั้นนะครับขยับขึ้นมาเลเวลจะมีแถบวันนี้ทุกคนถือว่าอยู่ในระดับมีแถบนะครับ แล้วแชมป์วันนี้ นะครับที่มีฝีมือจะขยับเลเวลเป็น คอปก และในอนาคตถ้ามีการชิงแชมป์ ของเสื้อคอปกอีกทีหนึ่งจะเป็นเสื้อโปโลแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเกม G-Folk Woodball ใครอยากเป็นเลเวลสูงๆต้อง ฝึกซ้อมด้วยนะฮะอ่าขอขอบคุณ น้องออกโต้ครับผม อ่าและผมทำมาแค่สิบสามตัวพอดีเป๊ะ พอดีกับจำนวนสมาชิกพอดีเป๊ะเลยครับสิบสามตัว กวนชิงหกคนได้คนละหนึ่งตัว นะครับที่เหลืออีกเจ็ดตัวเป็นของหนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้ยยังมีเหลืออีกนะ เพราะว่าไปชิงอีกแล้ว ยังอีกแถวหนึ่งน่าจะมีหกกวนนะ สี่ห้าคนต่อหนึ่งห้าคนต่อหนึ่งตัวนะครับ
มันมันไม่ อันนี้ก็สี่
อ่าขอให้แถวละห้า แถวไหนไม่ครบห้าครับ
อันนี้สาม มีเหลือไหมครับ
พ่อหลวงผมขอให้เข้าไปอีกคนหนึ่ง
นี่ไม่ได้แข่งว่า
ไม่ไม่รู้ว่าผมอยากให้อ่ะให้ให้ครบห้า ฮะ ให้กันมาให้ให้พี่อ้อมจับด้วยเหรอ เอาอาจารย์โยไม่เข้าอ่ะ มาด้วยดิ
คนที่โจ๊กอ่ะจับ
อาจารย์ด้วยครับมาด้วย
จับจับ
ได้หมดทุกคน ฝั่งนี้เลย
คนที่โจ๊กรอบ รอบสองรอบสามอ่ะ
งั้นพ่อหลวงสิทธิ์ออกมาเลย เดี๋ยวผมให้ฟรีเลยตัวไม่ต้องจับฉลาก เออ
ครับหลวง
เดี๋ยวในฐานะที่พ่อหลวงเป็นเจ้าของพื้นที่เดี๋ยวผมให้ฟรีเลยหนึ่งตัวนะ อ่าขาดคนหนึ่ง
อ๋อหลวงสุภาพวะ โยไปไหนน่ะ ครับหลวงสุภาพชิง อ๋อ
คนชิงมันต้องจับได้อยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
ได้ได้
เขาได้อยู่แล้วมันต้องจับ
กันว่า
โอเคโอเคขอ ขอให้มันห้าคนจะได้เสมอภาคเอา พี่อ้อม ให้พี่อ้อมอ่า โอเคครับงั้นให้พี่อ้อมนะ โอเคตามนี้ครับอ่าเชิญกวนเอากวนนี้ก่อนเลย
ออกมาข้างนอกหรือคนไหนก่อน
เอากวนนี้ก่อนครับอ่ามาเลยครับ
ออกมาหมดเลยเจ้า
ห้าคนได้หนึ่งตัวนะครับเลือกไซส์ได้เลย
กำไว้ก่อนเปิดพร้อมกัน
เอาละครับเรามาลุ้นครับ
เปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกันครับเปิดพร้อมกัน
นี่ห้าห้าเบอร์ นี่ห้าแผ่น
ได้เลือกเอา
เสื้อสามารถ
อ่าใส่ได้เสื้อ
ซ้ำไปได้
ใส่ได้เสื้อ
ใครได้ครับ
เอาคืนคืน
ยินดีด้วยได้เสื้อ G-Folk นี่ครับโอ้โห
แอมได้นะจ๊ะ
อ่าเลือกเสื้อได้เลยครับไส้ไหนครับ
M ก็ใส่ L เจ้า นี่ M นี่ L
อ่า นี่ครับ เดี๋ยวรอถ่ายรูปรวมด้วยนะครับอ่ายืนก่อน
คนละอัน
เอาละครับตัวที่สอง
อ้าวเปิด อ้าวป้าลำดวนนะ
มาลำดวนโอ้ ได้เสื้อนะครับผมบอกแล้วใส่เสื้อสีเหลืองปางปุเลาะดวงดี <laughs> อ่าเลือกใส่ครับอ่าแล้วมายืนด้านหน้าเลยครับผม
อ่าคนที่ได้แยก
อ่าเขย่าหน่อยครับเขย่าหน่อยอ่าแถวที่สามครับ ตอนแรกผมบอกว่าเสื้อ G โฟก มีสามคุณสมบัติที่จะได้หนึ่งคือฝีมือถึงสองคือใจถึงกันสามคือเงินถึงตอนนี้คือสี่คือดวงถึงด้วยนะครับ อ่า
อ่าได้
อ่านี่ครับดวงถึงครับโอ้เยี่ยมมากครับ ได้เสื้อครับเลือกไซส์เลยครับช่างเปาครับโอ้ นี่ครับช่างเปาก็ดูแลเรื่องการขุดลอกหนองเลงทรายนะ
ใบเดียวอันเดียวนะคะ
นี่
ลิ้นลิ้นจี่เดี๋ยวรวบรวมกันที่
ไม่ได้ ได้สองคนที่รุ่นแหละ
ยินดีด้วยได้เสื้อ
ยินดีด้วยได้เสื้อเอ้ยเอาแล้วโอ้โหหวยล็อกวะเนี่ย
น่าจะล็อกไว้ครับ
โอเคครับโอ้ ตอนนี้พลโชหวยมีเสื้อ G-Folk สามตัวแล้วนะฮะ
คนโชห่วยได้เสื้อสามตัวแล้วนะ
เงินถึงไปหนึ่งตัวฝีมือถึงไปหนึ่งตัวดวงถึงอีกหนึ่งตัวสามแล้วสุดยอด
ได้ถึงไม่ได้เหรอ
ฮะ
ได้ถึงลูกชาย
<laughs> นี่ครับ
นิดใจอ่ะ
โอ้
อันเนี้ย
ถ้าไม่มีให้เป็นปิยะ
เออ
ยินดี
ยินดีด้วย
<laughs> โอเค
เขามาล่าสุด
เอาแล้วครับ
เลือกไปเลย
ไม่ต้องห่วงครับ G-Folk มีหลายโอกาสที่จะได้ลุ้นเสื้ออยู่นะครับผมโอ้
ขยาวขยาวขยาว
อ้าว โอ้ได้เห็นแล้วจะได้นี่
<laughs>
ศูนย์
โอเคครับโอ้เยี่ยมมากเลยอ่าครับ
แยกกันน่ะ
โอ้
ใส่ทุกกันแล้วเรื่อย
จบข่าวแล้วจบข่าว
โอเคครับขอ ขอถ่ายรูปรวมกันหน่อยครับโอ้โหได้เสื้อ เนี่ยขอถ่ายรูปรวมกันหน่อยครับมา
พอได้ได้เสื้อ
คนที่ได้เสื้อครับ ขอเชิญด้านหน้าเลยครับ โอเคครับผมขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม